เข้าตลาดไปหาซื้อกับข้าวพี่น้อง
Nå, til skibe igen.
สะพานเปิด เรือเพิ่นผ่านเนาะจ้ะเนาะ
สะพานเปิดสะพานปิดพี่น้อง อยู่เดนมาร์กเกาะหลายหลายข้ามสะพานนั้นข้ามสะพานนี้ มีแต่แม่น้ำ ไปเมืองนั้นก็ข้ามเกาะไปเมืองนี้ก็ข้ามเกาะจ้ะอันนี้สะพานเปิดให้เรือผ่าน วันนี้วันศุกร์ถือว่ารถหลายเด้อพี่น้อง ปกตินี่ท้องถนนจะเงียบ บ่มีรถ อันนี้มีรถข้างหน้ารถข้างหลังนี่ก็ถือว่ารถหลายแหละจ้ะ ทุ่ม 10 นาทีแล้วเด้อพี่น้องตะเว็นยังอยู่เคิ่งฟ้าอยู่ ทุ่มกว่าๆแล้วทุ่ม 10 นาที ตะเว็นยังอยู่เคิ่งฟ้าอยู่พี่น้องเอ้ยแดด ยังร้อน อยู่นี่ เนี่ยแสงตะเว็นจ้าแล้วนี่ ขับรถไปซื้อกับข้าวพี่น้อง ร้านค้าเพิ่นปิด2 ทุ่ม นี่ก็ทุ่ม 10 นาทีละ ไปซื้อกับข้าวตอนนี้คนบ่หลายจ้ะ มาแล้วจ้า สิไปในตู้เด้อนี่ แม่พี่น้องเป็นก้อนอยู่ เป็นก้อนเป็นโงนอยู่ ข้อยก็อยากเก็บอยู่เด้ล่ะ แต่มันสูงโพดแหม สูงแฮง เพิ่นปลูกเป็นไม้ประดับเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่ หลายคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ก็พอเก็บได้อยู่เด้นี่ นี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นดอกแคฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เปิดหลายคักแท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ งาม หอมหอมพี่น้อง หอมคัก หอมหอม ไปสิ ไปสิ หอม นี่เบิ่งแหน่เพื่อนๆ นี่ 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 โอ้ย เพิ่นเอิ้นดอกแคฝรั่งนี่ ข้อยเห็นแล้วนี่ ข้อยเห็นแล้วนี่ นี่ พี่น้องจ๋า เยอะแยะเลยจ้ะ หลายคักขนาด แต่ว่ามันอยู่สูงแฮงแหม นี่ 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 โอ้ย อยู่สูง เบิ่งแหน่ นี่
I like
อันใดต่ำๆ ก็สิเก็บเอา ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง สิไปลวกจิ้มกับน้ำพริก เบิ่งเป็นก้อนอยู่อันนี้ มาเบิ่ง นี่ นี่ นี่เป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ งามคัก หอมพร้อม หอมหอม เบิ่ง หอม หอม เบิ่งแหน่พี่น้อง หอม หอมคักพี่น้อง โอ้ย เป็นก้อนเป็นงอนเลยนี่ ข้อยสิเก็บไว้จักกำหนึ่ง ข้อยสิเก็บไว้จักกำหนึ่งพอได้เอาไปลวกใส่พาข้าวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ นี่ล่ะ โอ้ย ผู้ใดสิเก็บถึง
ต้นใหญ่ต้นสูงแฮงพี่น้อง เป็นอัน มันอยู่ในลานจอดรถเนาะ สิเก็บ สิถ่ายก็อยากอายคนคือกันเด้ คนก็ผ่านไปผ่านมาพี่น้อง แฟนข้อยเพิ่นก็ไปนั่งอยู่ ไปนั่งถ่าอยู่ในรถเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็โอ้ยอยากได้เบิ่งแหน่ สะออน สะออนหลาย ครั้งแรกเด้อที่เห็นนี่ แต่ว่ามันอยู่ในเมืองน่ะจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้อยู่ในป่าเนาะจ้ะเนาะ สิเก็บก็ยังอันเกร็งๆอยู่ เกรงใจเพิ่นอยู่ แต่ว่าต้นมันก็ใหญ่ ต้นมันก็สูงคักจ้ะพี่น้อง อันใดพอเอาได้ก็เอาได้เนาะจ้ะเนาะ อันใดบ่เอา เอาบ่ได้ก็อันถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝรั่งเพิ่นก็ผ่านไปผ่านมาอยากอายเพิ่น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยไปก่อนเด้อ ได้กำหนึ่งจ้ะ